คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car 2 ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Autocar นะครับ จะมารีวิวรถ 10 ล้อบรรทุกนะครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Hino นะครับ 10 ล้อ Victor นะครับ 260 แรงม้านะครับ
There's no stopping this flame,
เป็นตู้บรรทุกนะครับ 10 บานนะครับ
changed it to play how I like,
ความยาวตู้นะครับ 7 เมตร
Yeah, I got what it takes.
50 นะครับ
Mistakes, taking shots, skipping breaks,
เปิดได้รอบนะครับ ไม่มีเสากลางนะครับ
ว้าว
รถคันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2562 นะครับ รถเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ มีระบบลากลูกพ่วงด้วยนะครับ
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์นะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ 260 แรงม้านะครับ เดิมทุกชิ้นครับ สภาพเครื่องยนต์ทางด้านซ้ายมือนะครับ รถเข้าศูนย์บริการตามระยะนะครับ เลขตัวรถเลขซีนะครับ สภาพโดยรวมในห้องโดยสารนะครับ อุปกรณ์นะครับครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เกียร์นะครับ มีกระต่ายกระเต่านะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับ วิ่งใช้งานมานะครับ 255,550 กิโลเมตรนะครับ จดทะเบียน 14 มิถุนายน 2562 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการรถบรรทุกนะครับ 10 ล้อ Hino นะครับ Victor 260 แรงม้าตู้ 10 บาน ยาว 7 เมตร 50 ปี 2562 คันนี้ไว้ใช้งานนะครับ ทางเต็นท์ JJ Autocar นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 2,190,000 บาทนะครับ สนใจสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089-919-2600 นะครับผม ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ถูกใจกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Got what it takes.
Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw.